For me
เอาละครับทุกท่านครับตอนนี้งานปรับจูนของผมนั้นจบลงแล้วนะครับนี่ก็คือ
to
Data ทั้งหมดที่เก็บไว้ครับสำหรับรถ Ford Ranger Next Gen คันนี้ครับกับงานรีจูนใหม่นะครับ
hopelessly
เราจะมาวิเคราะห์เสียงกันเป็นทีละช็อตเลยนะครับ
But now there's nowhere to hide
นี่ก็คือ ก่อนที่จะมีการปรับจูนนะครับ
since you pushed my love aside
ครับก็ทำการปรับจูนมาเรื่อยนะครับจนมา
out of my head,
นะครับ ได้กราฟนี้ครับ
hopelessly devoted to you, hopelessly devoted to you.
นี่ครับ โดยใช้โปรแกรมของ ดี เอส พี Musway นะครับ
My head is saying, fool, forget him. My heart is saying,
เอาละครับท่านใดที่สนใจนะครับ ติดตั้งมาแล้วเสียงยังไม่ถูกใจหรือว่ายังไม่ต้องตรงคอนเซปต์นะครับลองมา ที่ร้านดูครับยินดีให้คำปรึกษาครับวันนี้ลาแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
to do.